ครับรอบนี้ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกในฤดูกาลเปิดฤดูกาลนี้นะครับ มายามพี่ยามน้อง ฝ่าวเข้ามาบอกต่อๆกันไปมาดูมิติใหม่อีกความก้าวล้ำนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำภาพพี่น้องมวลซืน
จ้า โอ้ยมันธรรมดาเนี่ย
เป็นอย่าง
แต่เวทีนี่เขาขึ้นอยู่สูงเขาก็บ่ลืมอยู่
อัน
เอ
ลาจะบอกพ่อแม่ FC ว่า
ว่า
วันที่ 26 ตุลานะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาด้วยจ้ะ
อยุ่ใส่ละ
ในโลก
อยู่อุดรธานีค่ะ เป็นงานเถ้าแก่น้อยมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ
งานเถ้าแก่น้อยมินิคอนเสิร์ตที่อุดรธานี
วันที่ 26
แม่น
ตุลาที่จะถึง
สิฮอดเนี่ยล่ะ
จ้ะ
แม่นจ้ะ
เอาพยายามพยายามเนาะเอา พี่น้องขอมาเลือกเกินว่าจากฟังหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เออ
บ่ได้ฟังโดนแล้วเพลงนี้
แมนเอาบรรยากาศเก่าๆกลับขึ้นมาเพลงอะไรก็ได้
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวลูกจัดให้ค่ะ
นะครับที่พี่น้องขอมาอันไหนเวทีขอมาก็ได้เอาลูกสาวลองได้ก็สิลองสู่ฟัง อยากหนึ่งวันหนึ่งเพลง
เมื่อสุริยา ยามสนทโย
ขอเพลงแจ้งเกิดเลยค่ะอาจารย์
นี่ยังล่ะ
หอบฝันมาละหันสิ
Happy Birthday
ไม่ยังเอา Happy Birthday มาที่นี่
แจ้งเกิดเนาะ หอบฝันหอบฝันค่ะหอบฝัน
หอบฝันดิหอบฝันมาหลังห้านนะครับเอามา
บ่ได้ฟังโดนแล้วได้เพลงนี้ก็ได้
บ่อย บ่ได้ฟัง3 เดือนพู้นแล้ว
อันนั้น บ่เนาะ
เออ
ไม่ยันหนึ่งเอาเงินไปอยู่หน้าเวที
เป็นอย่าง
ให้น้ำเพลงอันนี้เสียละ
ตะกี้เนาะอยู่มุมยังสั่นละ
เออ อยู่มุมนี่ให้
เจ้าจะให้เจ้าจะพาลูกคอยให้
เจ้าอย่าพาลูกให้บอกว่า อินนอนนี่เห็นไหมยันนั้นให้ขึ้นน้ำเพิ่นแห้งกว่าเก่าบาดนะ
เพลงกันละเพลงกันละอะไรวะเนี่ย
เออเพลงก็ร้องบ่ได้ บ่ได้ยิกแล้ว
เอายังไงสิจับมือลูกสาวมาบัดนี้จับได้อยู่บัดนี้มา
เอาบักเหย้าไปใส่บักเหย้า
ใครอยากจับมืออุ๋งอิงมาตอนนี้มาเมื่อกี้มาขอจับบอกนั่งกำลังใส่สมาธิอยู่นะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์ใจขอบคุณความหักความแพงเด้อ
พี่น้องตั้งโต๊ะระวังสายไฟนะเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้เก้าอี้ไปทับสายไฟเด้อ
อย่าพาลูกไปให้เด้อ
เดินตา ดำๆก่อนพูดม.3เจ้ากศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำเก็บคำแค่พุทธม.3ยังนำสิ่งใดที่มี ข นำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก้ผ้าแก้มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้ามันดานฝากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ บอกยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้ามันดานฝากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ บอกยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักยุคเก้าใส่เกียร์ล้านสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หัน
ฟังบรรยากาศเก่าๆ ฟังย่ำใดกับมวนย่ำนั้น หอบฝันมาหลังห่าง
อ๋อ หยุดหยุด
เออ
หัวหน้าเพิ่นถาม
ถามมา
อีหลาพ่อร้องพ่อล่ำได้บ่
เออ
ต่อไปพ่อได้อยู่พอ
เออคันตะกี้ปูมันสิว่าฮือ
ว่า
เอาอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงนะครับ
อีกหนึ่งเพลง
ผู้ชายคนแรกค่ะ
ฮะที่นี่
แม่
อันนี้กับรับลึกถึงความเก่าความหลังคือก่อนเตอร์
อายคือผู้ชายคน
อันนี้กัน
มึงไม่ต้องพูด
แรก
ว่าอะไรมันไข่ได้เว้ยมันเบาเนี่ย
เนี่ย
เออคันบ่ได้บอกมันคันบ่ได้บอกมันไข่แต่ละมือ
ไข่ยังย่างอยู่บดมือ
ใส่หากิน ยังกินพุ่นแจพุ่นกินแจพี่เลย บ่เป็นของบุย โอ้
โอ้จี
อันนี้กับเพลงแจ้งเกิดขึ้นกันเออเป็นเพลงเก่าๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อม้วนแล้วม้วนแล้ว
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
เพลงแจ้งเกิด ตั้งแต่มาใหม่ๆ อุ๋งครับ อยากสัมผัสมือ อยากเจอตัวเป็นๆตัวจริงๆ สาวน้อยแพงเล่นอยู่หมองใดครับ อุ๋งอิ๋งจะออกพบปะกับพี่น้องตั้งแต่เวลา 6 โมงแลงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปคือจังสี่เพราะนั้นบอกต่อๆกันเด้อนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์